สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับกระบะโตโยต้านะครับ ในราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับ แสนกลางๆนะครับ วันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับ มีเก็บสีมานะครับ เป็นบางชิ้นนะครับ เล็กๆนะครับ มีชิ้นไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับ กระจกด้านหน้าเดิมโรงงานแท้ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมสีฝากระโปรงเดิมนะครับ รายการคันนี้ถามว่าสวยไหมนะครับ รถคันนี้เป็น โตโยต้าวีโก้ 2.5 ตัว G ปี 2006 นะครับ หรือว่าปี 49 ราคาแค่แสนกว่าบาท เป็นกระจกไฟฟ้า เก็บงานยังไม่เสร็จนะครับ รถคันนี้เคยเก็บสีตรงที่กันชนด้านหน้ามานะครับ กันชนด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นิดนึง เป็นรอยเล็กยิบนิดนึงนะครับ นอกนั้นสีเดิมๆโรงงานนะครับ สีเดิมๆนะฝั่งด้านข้างนะครับ ด้านท้ายอย่างเงี้ยก็เคยทำสีมาก็จริงมันเข้มอยู่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่สภาพสีเดิมสวยงามนะครับ หลังคาสีเดิมๆนะครับ ก็ยังโอเคนะครับ หลังคานี่ยังเป็นสภาพสีสันสวยงามนะครับ ฝากระโปรงอย่างต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นฝาเดิมโรงงานนะครับคันนี้นะครับก็ถามว่ามีเคยเก็บสีมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ลูกค้าสภาพสีสันเป็นไง สภาพสีสันคือสวยงาม ฟิล์มประหลอดให้นะครับ มีฟิล์มประหลอดติดให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มนะครับ roll bar ด้านท้ายมีแถมไว้ให้นะครับล้อแม็กนะครับกันชนท้ายมีให้นะครับ ทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายสายพาน timing ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็พร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมลูกค้าอยากได้รถวันไหนให้ได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็ของเดิมทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวานะครับคันนี้ ราคาคันนี้ไม่แพงนะครับแสนกว่าบาทจริงๆเอาบอกราคาได้เลย 150,000 บาทนะครับ 158,000 บาทนะครับ ลูกค้าพร้อมเล่มทะเบียนและชุดโอนให้ได้เลย ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าคันนี้จริง ๆ นะครับ ไม่ได้พูดโกหกเป็นตัว G นะครับ ไม่ใช่ตัว E นะ เป็นตัว G นะครับ เป็นระบบถุงลมนิรภัยนะครับ เบรก ABS นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมากนะครับ เป็นระบบตัว G นะครับ คันนี้เป็นตัว G นะครับ มีรายการอะไรบ้างนะครับ ที่เราทำให้นะครับหนึ่งก็คือคันนี้นะ ลูกค้าถ้าใครได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับสำหรับคันนี้มีทำอะไรให้บ้างไปแล้วนะครับ ก็มีล้างตู้แอร์ให้นะครับ ก็ล้างทำให้ใหม่เลยนะครับ ล้างตู้แอร์ครับน้ำยาแอร์นะครับน้ำยามงหม้อน้ำนะครับ ไล่ระบบให้ใหม่นะครับ กันชนด้านท้ายใส่ตัวใหม่ให้แม็กนะครับกรองอากาศกรองโซล่านะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับมัน power เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ยางหูนงหูแหนบนะครับ ด้านหลังนะครับ เราทำให้ลูกค้าเรียบร้อย คันนี้คือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ ไม่ต้องไปทำอะไรอีกเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ขับไปทางไกลได้วิ่งทางไกลได้อะไรต่างๆได้นะครับ จะเป็นเงินสดเงินผ่อนได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นนะครับคันนี้ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ36 งวดนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวผมพาชี้แจงดูรายละเอียดต่างๆ กันเลยนะครับ คราวนี้มาดูรถแบบละเอียดกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ โตโยต้าวีโก้ 2.5 นะครับ ตัว G นะครับ ปี 2006 นะครับ ราคาอยู่ที่ 158,000 บาท ถ้าใครว่าแพงก็ผ่านไปก็ได้ครับ ไม่ว่านะครับ แต่เรา เก็บงานให้เยอะขนาดนี้ ถ้าคุณไปซื้อตามสภาพคุณก็จะได้อยู่ที่ประมาณ120,000 130,000 110,000 120,000 130,000นะครับ แต่คุณต้องไปทำเปลี่ยนยางใหม่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ เปลี่ยนใหม่ ติดฟิล์มใหม่ ล้างตู้แอร์อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ โอนเองทำอะไรเองต่อว่าสีเอง ตกไปแล้วลูกค้าได้รถอยู่ในประมาณแสนกว่าบาทเหมือนกันกับผม แต่ลูกค้าไม่ได้เก็บรายละเอียดเหมือนผมเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ กันชนด้านหน้าเนี่ยคือผมทำสีมาใหม่ เก็บกันสีใหม่นะครับ มันจะผิดเพี้ยนนิดนึงนะครับ มันจะ ซีดนิดนึง แต่ตัวนี้จะเป็นเข้มนะครับ มันก็จะเป็นนิดห่างนิดนึงนะครับ ลูกค้า ก็ไฟตาตัวเดิมนะครับ กันชนท่าหน้านี่ไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยกันชนหนักนะครับ กระจังหน้าตัวเดิมนะครับ เป็นอินเตอร์คูลเลอร์เครื่อง 120 แรงม้านะครับ ฝากระโปรงไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะครับ ก็ถือสภาพเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะ ราคานี้นะครับ 158,000 บาท สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟตานะครับ ซ้ายขวาของเดิมโรงงาน แก้มนะครับ ด้านซ้ายของเดิมโรงงานนะครับ ลูกค้า นี่นะครับ คานเสาตัวเดิมโรงงาน กระจกด้านหน้าเดิมนะครับ กระจกด้านข้างหูโคเนียมนะ ลูกค้าแล้วก็ตัวนี้นะครับ มีการทำสีกันชนใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้มีทำมานิดนึงคือตรงนี้นะครับ มีเลย นิดหน่อยนะครับ ลูกค้ามือจับเป็นโคเนียมนะครับ ฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่คิ้วตัวนี้มียังไม่ได้ติดให้นะครับ ยังไม่ได้ใส่นะมีคิ้วให้อยู่นะครับ คิ้วมีนะครับ ลูกค้าคันนี้ มาดูภายในกันต่อเลยนะครับแผงประตูด้านข้างของเดิมโรงงานนะครับ แผงด้านข้างสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ พวงมาลัยดาเดิมนะครับ เป็นตัว G นะครับ เครื่องเล่นอะไรต่างๆ ใช้งานได้นะครับ คอนโซลอะไรตัวไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับนะ ที่ชั้นวางแก้วไม่มีหักนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิม พื้นพรมสะอาดนะครับ เบาะก็สะอาดด้วยนะครับ ลูกค้าก็ถือว่าเบาะสะอาดดีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่านี่เลยนะครับ ก็นี่นะใสสะอาดอยู่นะเบาะผ้า นะครับ พื้นด้านในนะครับ หลังคาสภาพสีสันสวยงามมากนะครับ ไม่มีเปาะเปื้อนนะครับ แบบแคปมีนะครับ แคปมีให้นะครับ ไม่ได้ทำลำโพง ไม่ได้เจาะตู้ทำลำโพงนะครับ เป็นพื้นเดิมแคปเดิมของโรงงานเลยนะครับ ลูกค้าแผงประตูด้านข้างตะเข็บเม็ดอาร์คสภาพของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีการพลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนนะครับ พื้นด้านล่างพ่นกันสนิมให้พร้อมนะครับ roll bar ด้านท้ายมีใส่ให้มาเสริมให้ด้วยนะครับ เราไม่ถอดออกนะ ลูกค้าไม่ต้องไปซื้อใส่อีกเลยนะครับ สภาพสีสันโอเค ใช้งานแข็งแรงหนักแน่นนะครับ ยังหนักนะ หนักแน่นเลยนะครับ แข็งแรงด้วยนะครับ เหล็กอย่างดีด้วยนะครับล้อแม็กนะครับ ก็จะพามาดูนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับ เป็นยางปี 22นะครับ ยางปี 21 นะครับ ผมไม่ได้ลงแว็กนะ ยางปี 21 ยางใหม่อยู่นะครับล้อแม็กปัดเงาใหม่ให้นะครับ เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ลูกค้าก็คือสภาพแบบนี้เลยก็คือสภาพแบบสวยๆเลยล้อแม็กปัดเงาให้ใหม่นะครับคัสซีพ่นกันสนิมให้อะไรเรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ สภาพของเดิม สีสันนะครับ อาจมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ารถมันปีต่ำใช่ไหมครับลูกค้ารถก็ถามว่าเคยทำสีมาเคยทำมานะครับ แต่ไม่ได้ว่ามีการชนหนักอะไรต่างๆนะครับ สภาพ ยังเหมือนเดิมนะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับกันชนด้านท้ายนะครับ สภาพเหมือนเดิมนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ทุกอย่างนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ด้านท้ายเดิมไหมเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่มีร่องรอยการชนด้านน็อตตัวนี้ยังไม่ได้ขันเลยนะครับ ที่สำคัญน่าจะตั้งแต่โรงงานเลยมานะมะตัวนี้นะครับ ฝาท้ายก็อะไรต่างๆ ก็สภาพเดิมนะครับ เป็นตัว G นะครับ 2.5 ตัว G ด้านท้ายไฟท้ายอะไรต่างๆนะครับ สีสันโอเคเลยนะครับ ไม่มีเนื้อหนาอะไรนะครับวันนี้สภาพสวยเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ลูกค้าไม่ได้พร้อมซ่อมนะคันนี้ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ นี่ก็สภาพนะครับทุกอย่างนะครับ กระจกนะครับ ถามว่าขึ้นลงได้ไหมขึ้นลงได้ปกตินะครับ ซ้ายขวาใช้งานได้นะครับแอร์เย็นแอร์หนาวนะครับ เพราะว่าล้างตู้ทำอะไรให้ใหม่ กระจกนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ เห็นไหมปรับเข้าปรับออกได้นะครับ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าอะไรต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟนะครับ ไฟตัดหมอกไฟตาอะไรต่างๆ ใช้งานได้ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ เป็นถุงลมนิรภัยนะ ตัวนี้จะมีถุงลมนิรภัยด้วยนะครับ กับ โตโยต้าวีโก้ 2.5 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว G นะครับ ตัว G 120 แรงม้านะครับ ตัวท็อปปี 2006 ราคาอยู่ที่ 158,000 บาท แล้วถามว่าลูกค้าอยากจะเงินดาวน์จัดไฟแนนซ์ค่างวด 3,000 ทำยังไง 36 งวดนะครับ 3,000 กว่าบาททำไง คือลูกค้าต้องได้ดาวน์อยู่ที่ 50,000 บาทนะครับ บอกได้เลยว่าต้องได้ดาวน์ 50,000 บาท แล้วก็ต้องมีเอกสารนะครับ ให้ที่ครบนะครับ ก็คือตามอาชีพเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าลูกค้าเป็นไงบ้างนะครับ ก็ น่าจะโอเคนะ ถ้าใครได้ไปนะครับคันนี้ก็เอกสารเดี๋ยวผมพา รายละเอียดต่างๆนะครับน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ เห็นไหมน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ สภาพของเดิมแท้แน่นอนนะครับ ใต้ท้องนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไม่ซึมนะครับ กระปุกน้ำยาหล่อเย็นไล่ระบบให้ใหม่นะครับ ทุกอย่างระบบเบรก ABS นะครับ ตัวนี้เป็น ABS นะครับน็อตไม่ขยับนะครับ LR อยู่ครบหมดเลยสติ๊กเกอร์คานหน้าเดิมทุกอย่างนะครับทำสีฝากระโปรงมาด้านหน้าไอ้ทำสีกันชนด้านหน้ามาชนหนักเลยครับซับคานหน้าตัวเดิมเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพเลยครับทุกอย่างนะครับ LR อยู่ครบหมดเลยแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับแผ่นเพจปี 2006 แท้นะครับน็อตไม่ขยับสักตัวเห็นไหมครับ นี่สภาพเดิมรถปีต่ำนะครับ แต่สภาพสวยนะคันนี้สภาพสวยสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ เสียงเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องยนต์ นะครับ นี่นะครับ เสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวให้สตาร์ทให้ฟังนะครับ ลูกค้านี่เลย เสียงเครื่องยนต์ดังนิ่มมาก นะครับเห็นไหม เสียงเครื่องดังนิ่มมากนะครับโตโยต้าวีโก้คันนี้ เครื่องดีครับเครื่องดีมากคันนี้เครื่องดีมากเลยนะครับเครื่องดีนะครับระบบไฟระบบต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับทุกอย่างเลยนะครับไม่มีการ remap นะคอยดูนะ เดี๋ยวผมให้น้ำมันเครื่องมันขึ้นนิดนึงนะครับ ควันไม่ขาวควันไม่ดำปกตินะครับ ที่สำคัญเครื่องยนต์ดังนิ่มมากนะครับลูกค้า ควันไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับเรื่องสำคัญนะครับไม่มีดันไม่มีไอแน่นอนนะครับแล้วก็นะครับหลายๆเรื่องนะครับก็ตัวนี้นะครับ บางทีนะครับคนบอกว่าดึงวัดไอถ้าน้ำมันไอขึ้นมาเครื่องหลวมบางทีมันไม่ใช่เกี่ยวกับระบบการเครื่องหลวมนะครับถ้าเครื่องหลวมคือสตาร์ทขึ้นมาปุ๊บ ไอมันจะขึ้นทันทีปั๊บเลยสตาร์ทปุ๊บเครื่องเย็นๆเนี่ยมันจะน้ำมันกระเด็นพุ่งมาปุ๊บปุ๊บหลวมเลยแล้วก็ควันจะขาวออกปุ้ยปุ้ยปุ้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องหลวมนะครับเสียงเครื่องก็จะไม่แน่นนะครับ แต่บางคนก็บอกถ้ามีควันขึ้นมาไอขึ้นมาแสดงว่าบางทีก็แหวนรองหัวฉีดก็มีนะครับมันเป็นแรงดันเข้าไปนะครับเป็นระบบถ้าใครอยู่กับเครื่องยนต์บ่อยๆจะรู้นะครับลูกค้า ส่วนกระปุกน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยถ้าใครไปซื้อรถวีโก้ถ้ามันสีดำๆอ่ะ แสดงว่ารถคันนั้นใช้งานหนักมานะครับลูกค้าถ้ามันน้ำดำๆอะไรต่างๆน่ะถ้าเป็นจริงอ่ะก็ต้องเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับก็เป็นชมพู อันนี้จะดีที่สุดนะครับลูกค้าใครที่ซื้อวีโก้นะครับ อันนี้ได้เดิมนะครับหน้าเดิมนะครับฝากระโปรงก็ของเดิมโรงงานนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับไม่มีร่องรอยแน่นอนนะครับรถถามว่าเคยทำสีมาบ้างนะครับอาจจะมีไม่สวยบ้างเท่าไหร่นะครับกันชนหน้าอะไรต่างๆแต่รถน่ะพร้อมใช้งานนะครับก็คือพร้อมเลยเนี่ยสีกันชนหน้ากับตัวนี้มันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่พร้อมใช้งานอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้แอร์เย็นมากนะครับลูกค้า แอร์เย็นมากจริงนะครับแอร์เย็นนะครับแผงประตูด้านข้างสภาพสวยเลยสำหรับคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 158,000 บาทนะครับลูกค้าพร้อมจอดส่งถึงหน้าบ้านแต่ถ้าใครจะดาวก็คือดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 50,000 บาทค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท 36 งวดตัวนี้เรื่องจริงนะครับขายจริงแต่ลูกค้าต้องมีเอกสารตามเงื่อนไขนะครับก็ต้องจัดไฟแนนซ์ตามเครดิตนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจัดได้เท่าไหร่จัดไฟแนนซ์เท่าไหร่นะครับก็ลองยื่นเข้ามานะครับถ้าใครสนใจคันนี้ก็โทรหาผมได้เลยครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ 0985984026 นะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองนะครับ ผมก็สามารถจัดส่งรถคันนี้ให้ถึงหน้าบ้านท่านได้เลยเห็นไหมครับ มีร่องรอยทำสีนิดนึงอยู่ตรงนั้นเองนะครับ ก็ถามว่ามัน ไม่ได้เยอะหรอกครับรถว่า รถปี 2006 เนาะมันก็ปีต่ำแล้วนะลูกค้าก็ถามว่าต้องมีทำสีมาบ้าง แต่รถสภาพเครื่องและช่วงลงช่วงล่างดีมากนะครับ เนี่ยครับถ้าใครอยากรู้ว่าลูกหมากดังไม่ดังนะครับ ผมแนะนำนะ ผมแนะนำว่าอย่างนี้เลยนะครับ เราก็ขย่มดูอย่างเงี้ยนะครับ ขย่มรถอย่างเงี้ยนี่นะครับ เอามือผมเนี่ยขย่มเนี่ย ถ้ามันดังนะครับ ถ้ามันดังนะครับ ดูถ้ามันดังอีแอดอีแอดแสดงว่าโช้คเสีย บูชหูแหนบไปหมดแล้วนะครับถ้ามันดังออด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 แสดงว่า โช้คเริ่มไปนะครับ ลูกบากตัวล่างเริ่มไป อันนั้นคุณเสียการซ่อม แต่ตัวนี้แน่นเห็นไหมครับ ผมขย่มให้ดูเลยนะครับ ขย่มให้ดูว่าฟังเสียงกันชัดชัดชัดเลยนะ นี่นะครับดูครับ ไม่มีเสียง นะครับ แน่น คันนี้ช่วงลงช่วงล่างแน่นแน่นอนนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเล่มทะเบียนพร้อมโอนให้พร้อมโอนนะครับ ชุดโอนให้เลยนะครับ ใครสนใจในราคานี้ 158,000 บาท นะครับ รับประกันเครื่องยนต์ให้พร้อม 3 เดือนหรือ10,000 กิโลนะครับ จอดส่งถึงหน้าบ้านเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย รถพร้อมใช้งานได้เลย ซื้อไปไม่ต้องไปว่าต้องไปทำนั่นทำนี่ ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0985984026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดส่งถึงหน้าบ้าน นะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามานะครับ ถ้าจะเป็นเงินผ่อนก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 50,000นะครับ 50,000 นะ เดี๋ยวมาบอกบางทีงวด 3,000 บอกว่าฟรีดาวน์น่ะ คุณไปหานะครับ ไม่มีครับที่ผมไม่มีครับจริงๆนะครับงวด 3,000 ฟรีดาวน์เนี่ย นะครับ ขนาดฟรีดาวน์งวด 7,000 ยังไม่ผ่านเลยครับ ลูกค้า 6,000 7,000 นะครับ จะมางวด 3,000 ฟรีดาวน์เนี่ยผมไม่มีจริงๆ ผมพูดจริงๆผมไม่โกหกมันไม่มีอ่ะในโลกนี้ว่างวด 3,000 ฟรีดาวน์อ่ะนะครับ ลูกค้าก็ดูลูกค้าดูพินิจแล้วกันนะครับ คันนี้ใครสนใจโทรมาได้เลย 0985984026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ยินดีให้บริการ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทยใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0985984026 ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย ถ้าใครสนใจโตโยต้าวีโก้คันนี้ 2.5 ตัว G นะครับ 158,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนให้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ในราคานี้เลยนะครับ 158,000 บาท พร้อมเลยส่งมอบ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ